อย,อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ดีได้จจ่อยสังมันไส่ทัพตสบายฝากทำแทนด้วยครับเมื่อกี้นะไปแล้วนะครับปีง่ายมากมันลดแรงดีหนึ่นะครับครับก็จริงๆรอ่าคุณพ่อเป็นลูกค้าสั่งเซอร์เจอรี่ลักชัวรี่นะครับผมก็มีการได้บินอ่าใหม่ไปถึงเกาหลีเนาะทัพตู้ก็พาคุณพ่อไปยกหน้ามาทั้งหน้าเลยอะไรเงี้ยครับผมก็คือแบบโหเป็นล้านอ่ะหลายล้านบาทอะครับก็คือคุณพ่อเริ่มตั้งแต่แบบ ดึงเบบี้เฟสลิปไปแล้วก็เย็บหลังหูแล้วก็เอนโดทยแล้วก็ดึงมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ทําตาคือพ่อตุงจะแบบย,อยตอนเนี้ยคือตุง ยังเปิดไม่ได้เพราะว่ายังบวมอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าพ่อบอกว่าต่อไปเนี่ยเขาเรียกเขาว่าพี่แล้วอ่ะอันนี้คือแบบว่าทำแบบฟูออปชันฟูออปชันครับอายุต่อไปเขารู้อกคที่สุดเราไม่เคยเห็นผู้ชายทำทำไมเขาจึงตัดสินใจเขาเห็นหน้าตูมด้วยแหละหมายถึงเพราะว่าลูกเขาว่าอาจจะ I was born in Thailand but I was made in Korea นะหรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าเราไปตักไปเติมบ่อยที่นู่นเลยครับพ่อก็เลยแบบเคยแซวว่าเฮ้ยทำไมตูมมันหน้าตึงขึ้นน่ะอยากลองทำบ้างตูก็เลยคุยกับทางมาดามผัสซางครับก็คือ จัดการพาพ่อไปคโอเวอร์เลย<ม>เดี๋ยวก็จะเปิดหน้าเร็วๆนี้คล้เขาอยากจะเป็นพี่ชายแล้วแต่ว่าเขาเขาต้องทําอะไรมากพอๆให้บานดัพัฒดูแล้วต้องรีโนเวทคือจริงๆอ่ะทีมของบรนดัพัฒน์เอเจนซี่อ่ะครับเขาจะมีทีมมืออาชีพที่คอยดูแลและคอยคอนซัลท์อยู่แล้วตูงเพิ่งรู้เหมือนกันว่าทางของโรงพยาบาลเกาหลีส่วนใหญ่อะเวลาคนจะัลยกรรมอะเขาไม่เน้นยัดเข้าประเทศไทยอะเน้นยัดเข้าไปแต่ของเกาหลีอะเน้นเอาออกเน้นเจียออกเน้นทริมออกให้เล็กลงให้มันดูแบบสมูทแล้วก็ดูธรรมชาตินะครับ แล้วพอฉันออมาแล้วพ่อมีความพ่อเด็กมากจริงๆพ่อตูมดูเด็กลงมาคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งรูป Before และ after ให้พี่ๆนักข่าวด้วยตอนนี้พ่อมาตูมอายุ60-60บหกิบหกสิบกว่า60กว่าล้วครับหกสิกว่าแล้วตอนนี้ทำดึลใครเท่าไหร่ตอนนี้หรอตูบอกตรงนะ45ได้ไม่ติดแล้จริงๆคือคือพอมองพอมองหน้าพ่อแล้วเหมือนหน้าเราไหม เฮ้ยถุยผู้หญิงเขาเราเลยนะคนเขาเป็นพ่อฉันก็ต้องเหมือนฉันสิเขาเป็นใช่ก็คือเป็นพ่อ พ่อจริงๆคุณพ่อตอนหนุ่มๆหน้าตาดีมากๆนะครับตเ้มเคยเคพ่อหน้าตาดีกว่าลูกพ่อเจ้าของคลินิกนี่ยังไงคือคุณคุณพ่อเขามีฐานมาดีอยู่แล้วจะมงจะหมู่โครงหน้าเขาดีอยู่แล้วนะครับ<ม>แค่ดึงนิดหน่อยปุ๊บก็กลับไปเหมือน20ปีที่แล้วเลยอย<ม>ูามมา่แล้วครับแต่เพ่าเขาไม่มีความกลัวอะไรเลยไม่มีความกลัวสิครับก็อัดยาสลบทะครับรคงไม่น่ามีความกลัว,ลวอนที่ออกมาเนี่ยเาไม่ยครับไม่พ่อบอกว่าไม่เจ็บไม่บ่ดเลยมีคลิปตอนตุมไปเจอพ่อด้วยคือพ่อทําหน้าแบบ ตูมเสร็จแล้วหลอแบบคือ,อยังเหมือนมึน,มนยาชาอยู่ครับแต่เราเห็นแบบตะเข็บแผลอะไรเงี้ยเราก็ตกใจนะเ,เพราะว่าเป็นตะขาบรอบนี้เลยอะครับแต่ว่าข้างหน้าโดยเฉพาะดวงตาพ่อดูเด็กมากก็เลยรู้สึกแบบโอเคน่าจะออกมาอีก3เดือนจากนี้น่าจะต้องหล่อออกมา อุ้ยกี่ชั่วโมงนะที่พ่อทำทั้งว่าเจ็ด <7 S 2> ชั่วโมงครับยกหน้าเจ็ดชั่วโมง,โมงสำหรับเขาอย่างนี้ความที่พ่ออยากเสียกรรมนี้เขาปรึกษาว่าให้หาเอเจนซี่ที่เกาหลีทำนองไม่หลับคือแล้วก็บอกเอาไว้คือจริงๆอ่ะพ่อแค่มาปรึกษาเพราะว่าพ่อตูไม่เคยเสียกรรมมาก่อนในชีวิตคือไม่ได้เกี่ยวกับเกาหลีด้วยนะครับในไทยก็ไม่เคยทำครั้งแรใหญ่เลยทำครั้งแรกก็คือตูมตูมเลยรู้สึกว่าต้องใช้มืออาชีพแหละคือถ้าเกิดการทำใส่กรรมอ่ะเราไม่รู้อินูอินเน่ไปหาข้อมูลเองอย่างเงี้ยไม่ได้คุยกับเอเจนซี่อ่่่ะะเเรราาาอจจไมู้้วฮย หน้าดึงที่ไหนดีที่สุดสำหรับคนวนัยนี้จมูกแก้ที่ไหนดีที่สุดสำหรับคนวนัยนี้พอตุงเจอพัชสรเอเจนซี่อะครับก็คุยกับมาดามพัชสรเลยว่าพอตุงมีเพนพอยตรงนี้ตรงนี้นะเขาก็จัดทำตาร,รางโปรแกรมมาให้ดูและที่สำคัญคือมาดามพัชสรเอเจนซี่คือดีมากดูแลไปรับตั้งแต่สนามบินดูแลอาหารการกินรับยาล้างแผลจนกระทั่งส่งกลับเข้าเกตดูแลดีมาก จริงๆด้วยมูลค่าราคาลูนเท่าไหร่ที่เบอกว่าถ้าทำสองล้านกว่าบาทนะครับทำเมนโอเวอร์ของพ่อนะครับของพ่อแล้วแต่คนราคาไม่เหมือนกันผู้หญิงจะราคาสูงกว่ามันทํายากกว่าเขาบอกผู้หญิงมันจะมีแบบดีเทลลายผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่มาเปิดใจคุยกันก่อนก็ได้ราคามันตุ้มก็ไม่ใช่เจ้าของเอเจนซี่เนาะต้องไปคุยกับเอเจนซี่เองแต่ว่าตุ้มคิดว่าอีก3เดือนจากเนี้ยพ่อน่าจะหล่อมากๆก็จากเราแล้วที่บ้านเราว่าเนี่ยกับขอพ่อที่ไปเมนโอาวอร์ ทุกคนเขาก็งองแงหมดแหละคือแม่ก็เริ่มแบบอ้าวทำไมฉันไม่ได้ทำไมท,มทไมฉันได้แค่อัลเทรา่าแต่พอได้ยกหน้าที่โซอะไรอย่างเงี้ยครับก,ก็มีแต่ว่าตุงอยากให้ทุกคนใจเยน็เยนๆคือครอบครัวคร <c oughs> อบครัวจ๋าคือทุกๆครอบครัวครับเวลาที่แบบลูกเติบโตขึ้นแล้วแบบมีหน้าที่การงานอ่ะพ่อแม่เขาก็จะคาดหวังให้ลูกๆอ่ะเลี้ยงดูปูเสือ ต่ของตูมาะครอบครัวคาดหวังให้พาไปทําหน้าตูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตระกูลครอบครัวตูทําไมมันเป็นอะไรกับการยกหน้ามากๆคือทุกคนจะทักมาว่าตูพาไปทําหน้าหน่อยแม่ไม่เคยขอเลยเลยพาไปทําหน้าหน่อยอย่างเงี้ยครับผมแต่เขาว่าเสรติดได้ไหมครอบครัวเราไม่หรอกจริงๆมันมีหลายครอบครัวที่เสพกว่าเราแต่ครอบครัวเราก็คือไม่ค่อยทําดีกว่าเวลาทําทําหนักไปเลยครับแต่จริงจริงนีคุณพ่อพี่มา อ๋อไม่ไม่ไม่ครับคือจริงๆเนี่ยตูมีออกาใชจิจยบางส่วนในการเดินทางแต่ว่าจริงๆมาดามพสัสซังอ่ะส่วนใหญ่ดูแลด้วยครับผมมันก็เป็นการบาร์เทอร์กันด้วยเพราะว่าเขาก็ใช้แพลตฟอร์มมีเดียของเราด้วยครับไม่ัก็อยากให้แสดงความดีเพราะว่าจาก,อกาเอเจนซี่ใส่กมรมมาเปิดแบรนด์ก็คราวนี<ๆ>้เขามาเปิดไลน์แบรนด์แบบสกินแคร์แล้วจริงๆอ่ะสกินแคร์ก็เหมือนมีไว้เพื่อดูแลคนที่มีปัญหาเรื่องของการใส่กรรมโดยตรงด้วยเหมือนกันนะฟกช้ำดำเขียวต่างๆเพราะฉะนั้นน่ะตูมองว่าถ้าเกิดคุณดูแลจาก ไม่ถึงว่ายกหน้าไปแล้วครับแต่เรื่องของผิวอะ่ะมันต้องดูแลแบบต่อเนื่องแบบทุกวันเพราะฉะนีนน้ให้เมดิจิวเรี่ไปเองทางเลือกก็ได้ครับเราก็ยุ่งวันที่ผูพกพันกับเกาหลีมาจนได้รับปเป็นคู่เปน็นคู่พัฒนาธรรมครับของคีวายครับเป็นยังไงบ้างอะไรที่ทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกเรา หนูคำถามหนูก็ไม่รู้เขาอาจจะเห็นว่าตูมชอบเกาหลีั้งครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยทูนธรรมของเขาเนี่ยมันเป็นชื่อเต็มของเขามันคือ Korea Education Association of Youth คือสำหรับเยาวชนโดยตรงก็คือเขาจะมีแบบแบบเป็นคลาสสอน K-POP สอนภาษาสอนแบบการทำกิมจิอะไรอย่างนี้เลยนะครับในในสูรของเขาเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการเผยแผ่ดีกว่าวัฒนธรรมฝั่งบ้านเขาและอีกอย่างพอเขาเห็นตูม เขาเห็นตุ้มเต้นด้วยละมั้งครับเพราะว่าตุ้มชอบเต้นเคป๊อแบบไม่ได้เต้นเก่งนะแต่ชอบแล้วเหมือนวันนั้นเราไปอีเวนต์เพราะว่าเรามีเอเจนซี่ที่เคยพาเราไปเดินโซแฟชั่นวีคไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับพอเขาเห็นเราไปอีเวนต์ของ GDG จีดากอนอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเหมือนแบบหนึ่งในคณะกรรมการของของของวัฒนธรรมเนี่ยเขาอยู่เขาก็เลยมีการถักชวนว่าเอ้ย น่าจะมาเป็นแบบร่วมง,งานกันได้ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับเขาต้องให้เราทำอะไรบ้างหน่งหลกัหลกๆก็คือโปร p r ครับโปรโมททั้ง K-Fashion, K-Food, K-Beauty ก็คือ k p r o d u c t เหมือนอย่างงานวันนี้ครับในหน้าที่ทูก,ก็คืออยากจะมาบอกว่าถ้าเกิดนึกถึงเรื่องการศส่ยกกรมหรือว่าเรื่องของโปรดักต์ของทางเกาหลี mm hmm. ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผิวคนเอเชียครับอันน mm ี้ต้องรวมตําแหน ตูว่าน่าจะปีต่อปีนะครับคือตูก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดมากแต่ว่าก็มีแบบมีการส่งเซ์ติิเกตมาให้เรียบร้อยแล้วจ่ขอภูมิใจก็คือทำถึงทำถึงแล้วคุณจริงๆตูแภูมิใจตั้งแต่ตูได้ไปทํางานที่นู่นแล้วแหละมันภูมิใจตั้งแต่ที่ได้ไปเดินโซแฟชั่นวีกแล้วแหละไอ้ตาแหน่งมันมันคือแค่ผลกําไรตามที่ตามมาเท่านั้นเองที่นี่มันตกด,ดางไมเดวยวเาต้องเป็นตัวอย่างเยาวชน กดดันสิเพราะเราเขไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีกดดันสิ <laughs> เพราะเราก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่แบบโอ้โหเพียบพร้อมเยครับแต่ว่าตูมมองว่าคนเกาหลีจริงๆอส่วนใหญ่อะครับเขามองในเรื่องของเนื้องานและคอนเทนต์เป็นหลกักเขาอาจจะเห็นว่าช่องตูมหรือว่า ภาพตูมในนามของอเราทำเป็นโปรดิวเซอร์เราด้วยโซเชียลเรียลซีซั่นสองอ่ะรอบนี้มีคนเกาหลีมาแข่งด้วยอ,อ,อุ้ยนี่สปอยแล้วนะออคือมีต่างชาติมาร่วมแข่งด้วยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นจากตรงเนี้ยมาด้วยด้วยโปรไฟล์หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ครับอ,อยู่เป็นครบไหมคนที่เป็นกรรมการไปถึงได้ หมายถึงมีเปลี่ยนพี่กรรมการไอยู่เป็นครบสารเติมหมายถึงอะไรหน้าที่บุตรอะไรกันอ๋อโซเชียลบริเวรโถวเชิญนึกว่าเกาหลีอยู่หมายถึงว่ามาสเตอร์มาสเตอร์จะอยู่ครบนาพวกกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยีเจนนี่เปลี่ยนเจนนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตูไม่ได้เม็ดเยอะนะตูยังไม่รู้รายละเอียดตองตองก่อนเลยหรอเออกลัวตัวโดนดุคือตู้ยังไม่ได้บอกรายละเอียดได้แต่ว่าเชิญพี่ๆนะครับ30กันยานี้น่าจะแถลงข่าว ที่อันนี้มันจะแตกต่างากนันยังไงเพราะว่าแตกต่างอย่างสินงสนงส้นเชิงเลยครับสิ้นเชิงใช้คําว่าสิ้นเชิงเลยครับแตกต่างจากรอบที่แล้วมากๆครับแต่พอสมมติมีคนเกาหลีมาร่วมด้วยในความความอ๋อไม่ไม่ใช่แค่เกาหลีสิครับอ๋อนนะใชา้เราทำกโกล b a ลใช<า>่แต่พี่เป็นตัวคนหมดเก่ง,งเนาะมือนช่วยเหลือใครได้บ้า หมายถึงเชื่เหลือไม่ต้องไปตรวจบริษัทเซ็นจ่าเขายืนถ่ายรูปอะไรรู้เยอะรู้ดีรู้เหมือนต้องมายืนสัมภาษณ์เองตรงนี้บอกแว่าเราตรวจเก่งนะไม่ไม่แต่เราทำเพื่อองค์กรทำเพื่อคุณพิมพ์สัญญาครับคุณพิมพ์สัญญาใช้เงินเยอะครับพูดถึงมึงนัวใช่อีกเรื่องนึงเราคุเพื่อนืีไปเท่าไหร่ นิดนึงกดไปตะกาหนึ่งนี่เงี้ยช่วยอุ่นหุนเพื่อนเพื่อนกลับมาไลฟ์ทำงานเป็นไงเมื่อวันเราได้เห็นเขากลับมาเป็นแบบมีปักมีเงาเออมีภาพือนไหวแล้วอ้เออก็รู้สึกว่าเออมาถึงสักทีนะวันนี้ที่เราก็อยากจะเห็นอะไรเงี้ยครับผมก็ก็จริงๆทุกคนก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตแล้วก็ต้องมาทํางานรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองแบบทําไว้อะไรเงี้ยตุ้งมองว่ามันเป็นมีมิตรใหม่ที่ดีนะที่เห็นเพื่อเรากลับมาทํางานเท่าี้เลยครับ ก่อนหนะ้านี้มีคุยมาหรือว่าหลังจากที่เรากล้าไปแล้วเราได้คุยกับเขาอ๋ออ๋อไม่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 ไม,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 ไมีได้คุยเลยครับจริงๆการตัดสินใจออกมาไลฟ์ของเขานี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้รับรู้มาก่อนด้วยก็คือพร้อมทุกคนประกาศทางไอจีก็คือเข้าไปดูว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างวะขายได้ไหมนะปรากฏเขาขายได้ดีกว่าของของเราที่เราไลฟ์ทุกวันอีกจ่วงีคุยกันน้อยลงแบบมว่าคุยกันว่าไม่ไม่ค่อยได้ตุ้งไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยครับช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยด้วยครับ กับนี่หอมยังคุยน้อยเลยไม่เรยได้ตุ้รู้สึกกี่ยวกับสิ่งที่เมเจอร์ที่มอเขาขายของเสร็จแล้วคนก็ยังมุให้กำลังใจช่วยอุ่นเพื่อที่จะให้เขาอืเลยไมาใช้หรือก็จริงจริงมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะมันเป็นมันเป็นเหมือนกำลังใจนะคือตุ้มมองว่าทั้งยอดการสั่งซื้อยอดออเดอร์หรือคอมเมนต์หรือกดกดหัวใจรัวๆต่อให้คุณไม่ซื้ออ่ะมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เรารู้สึกว่าขับเคลื่อนไปได้ในการทำงานเพราะว่าตัวตุ้มเองก็เคยก็เคยได้รับโอกาส อะไรแบบนี้ทางสังคมแล้ววันหนึ่งที่เราได้กลับมาแล้วมันมีคนซัพพอร์ตนะครับต่อให้มันจะไม่จํานวนเยอะก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยมีอ่ะมันทําให้เรารู้สึกเดินหน้าต่อได้ครับอ๋อเห็นครับหนึ่งที่จะสร้างดีลนึ่งดีลเขาเคยรู้สึกว่าอย่างดีลจีนนี่อะไรเงี้ยก็เหมือนอ่ะปฏิเสธในรายเขาปฏิเสธไปแล้วหรอเขาเลยยังไม่สรุปเขาบอว่าเหมือนกับไม่มั่นใจในการ่แบบไม่อ๋อไม่มั่นใจในการออกมาไลฟ์ก็เป็นไปได้เพราะว่าปกติอ่ะ ปกติดิวก็ไม่ค่อยไหล้วยน,นะปกติเขาจะรับเป็นงานพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าใช่แต่ว่าจริงๆเธอก็น่ารับไปนานๆหนึ่งหมอขวัญครับมาตุ้มรับนะครับ <laughs> อพร้อมไรที่เมืองไทยแล้วก็ไปไีกนี่คอลแลปที่ไต้หวันได้อะไรนะอะไรนะไจริงๆถ้าเกิดคุณเช็คระบบ TikTok Shop จริงๆอะครับมันไม่สามารถขายเวียข้ามประเทศได้นะแต่ว่าของดิวมันน่าจะสมัครไว้ที่ไทยหรือเปล่าเลยขายได้แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นที่นู่นเลยจริงๆอะ IP ตวไม่รู้ว่ามันต้องมุด IP หรือเปล่าอเงี้ยครับก็คือน่าจะไม่ได้กับการคอลแลปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตุมแซลเล่นนะไม่ต้องมาจ้างตูมตุมแซลเฉยๆว่าเงินหนึ่งล้านก็เยอะนะเยอะเยอะเยอะ กำหนดเอ,อ,อะาจจะตูมยังไม่เห็นข้อกำหนดเขาว่าไงบ้างอ่ะอ,อ๋อไม่ถึงจ่ายทางคู่กรณีไปเลยอ่ะก็ก็ดีนะมันก็คือช,ช่วยปลดหนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราก็ต้องให้สิทธิ์ของคนขายเนาะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตูตูก็รับตูมรับอยู่แล้วแสนหนึ่งก็รับครับไม่ต้องถึงร้านเลยตูชื่นใจไหมที่เขาก็ลุ้มว่าเขาไม่อยากตอบส่วนแลเขาก็ยินดีร่บ ถ้ามีสกัดจะกลับมาเหมือนเดิมกลับแน่นอเลยไม่ไม่ไมีมเป็นเรื่องดีค่ะเพราะว่าน,นี่ก็บ้านเขามันก็มีคนที่พร้อมซัพพอร์ตแล้วมีเพื่อนๆรออ,ออยู่ที่นี่เหมือนกันตูนก็เป็นหนึ่งคนที่อยากอยากเห็นเขากลับมาเดินหน้าต่ออะไรที่มันผิดพลาดไปมันปรับปรุงแก้ไขได้ชีวิตคนเรามัน,ชนมนชีวิตคนเรามันตกมาแล้วอะแต่มันไม่จำเป็นต้องตายนะครับมันสามารถตกตื่นและยืนแล้วเดินต่อได้ครับท่านนี้บั โอ้ไปด้วยไปด้วยไปไปไปร่วมด้วยไปร่วมเลยครับก็จริงๆเห็นพี่เจนนี่ส่งข้อความมาแล้วบอกว่าตูมาร่วมงานบวชพี่ด้วยนะโหคขนลุกปกติชวนกินเหล้าคนลุกเลยคนลุกเลยแบบดีใจดีใจแบบหูอนุโมทนาด้วยนะครับใช่มาตูปลงผมห้ปลงหมปลงผมตีห้าตีห้าหนูแบบ ได้ครับมาตูกับต้นหอมเปิดโรงแรมเรียบร้อยแล้วครับบริเวณที่ใกล้งานก็อยากจะไปเขาเรียกว่าเหมือนพี่เจนเขาก็ผ่านอะไรมายอะเหมือนกันนะแล้วทีพอเขาจะเข้าสู่แบบสายนี้เลยอ่ะเราเองก็เคยบทเรียนมาเนาะเรารู้ว่าแบบมันได้รู้จักและได้อยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะนะช่วงเวลานั้นจะกี่วันก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะได้ปิดวาจาได้ปลงทุกอย่างที่เรามีแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองจริงอ่ะมันอาจจะหาความสุขที่แท้จริงเจอก็ได้ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรียกว่าคุณเจนนี่ก่อน ในตอนเขาส่งมาชวนน้องซีมันบ้างแบบาพี่เราในสิ่งที่ทำเตามั้นตั้งแฝความหมายที่เขาบองเอาจริงมาประโยคหนูอะโคตรเป็นมาเลยพี่คือตูมเขามีว่าตูมพี่จะบวชนะหนูแบบว่าเอาดีๆแม่เอาดีๆสนิทกันงานมันก็ตามเอาดีๆเอาดีๆเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ยคือบวชเลยนะมันคือบวชคือการปลงผมนะแล้วเรารู้ว่าพี่เจนเป็นคนรักผมตัวเองมากๆาอะครับแต่ว่าล่าสุดที่เขาจัดดีเจที่ตุ้มไปผมสั้นก็เท่นะครับ ก็เท่เหมือนกัน<ม>ก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องดีแล้วการการบวชการบวชไม่ว่าจะเป็นเพศไหนสมณะไหนก็แล้วแต่ครับการบวชเรียนมันเหมือนได้ศึกษาพระธรรมคำสอนและได้อยู่กับตัวเองจริงแท้นะครับเพราะฉะนั้นตูมอนุโมทนาร่วมแน่นอนโอเคอเครับสาธุสาธุไปกัน,น <c oughs> ไหมอ่ะ <c oughs> <ด>เขาเชิญสื่อด้หรอไม่ไม่ไม่